ประท้วงของเมืองนี้ก็สงบดีนะคะ ไม่วุ่นวายไม่ก่อม็อบนะคะ เพียงแต่รถไม่วิ่งเฉยๆเวลาไปทำงานเราก็ต้องหาคนที่บ้านนะคะ มาส่ง ต้องอาศัยคนบ้านเดียวกันนะคะ มาส่งที่ทำงาน ตอนนี้รถไม่ วันนี้ในเมืองก็จะดูเงียบๆหน่อยนะคะ มีแต่รถส่วนตัววิ่ง รถเมล์ก็ไม่วิ่ง เครื่องบินก็ไม่บินวันนี้ เรือก็ไม่วิ่ง ทุกคนขับรถหรือว่าเดินมาทำงาน หรือว่าปั่นจักรยาน มาทำงานกัน ดูถนนโล่งเลยค่ะ ก็จะมีแค่รถเมล์บางสายที่วิ่ง คิดว่าเป็นรถเมล์ของ เอ่อ ทำงานของ เอ่อ รัฐบาลนะคะ ภาครัฐ ยังวิ่งเป็นบางสาย เมื่อเดือนที่แล้วมีการประท้วงนะคะ แต่ว่าเครื่องบินกับเรือนะคะ เครื่องบินที่บินระหว่างประเทศนะคะ ของเยอรมันก็ยังบินอยู่ แต่วันนี้ประท้วงใหญ่ไม่วิ่งจ้ะวันนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม การประท้วงของการขนส่งนะคะ ต้องการ ต้องการให้เงินขึ้นนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเมื่อเดือนกุมภาประท้วงเล็กนะคะ ก็ยังมีรถพอวิ่งบ้าง วันนี้ก็การประท้วงไม่สำเร็จ ก็จะไม่มีรถวิ่ง อันนี้เป็นรถของของรัฐนะคะ บางสายที่ยังวิ่งอยู่ ก็คือการประท้วงที่นี่ก็จะเงียบๆเพียงแต่ว่า ผู้คนไม่ได้ออกมา มาประชุมกันนะคะ แต่ว่ารถไม่วิ่ง มีคนไทยเพื่อนๆนะคะ วันนี้หลายคน ที่จะบินกลับเมืองไทย วันนี้ก็ตกเครื่องไปนะคะ การบินไทย การบินไทย ทั้งทางด้านเรือนะคะ ก็หยุดกันหมด เป็นการประท้วงของการขนส่งนะคะ ของประเทศเยอรมันนะคะ ประท้วงที่ต้องการเงินขึ้นเพราะว่าของแพงมาก ก็ต้องการให้ เงินเดือนพนักงานขึ้นค่ะ ของการขนส่ง ก็เดือดร้อนพนักงานที่ต้องใช้รถเมล์นะคะ รถราง รถไฟฟ้า รถเมล์ รถไฟ เครื่องบิน เรือ ก็ไม่วิ่ง ไปทำงานก็ต้อง ลำบากหน่อยนะคะ มีเวลา วันนี้ก็ รอพ่อบ้านมารับนะคะ ก็มีเวลาเดินในเมือง ชมเมือง รอรถมารับ หลังเลิกงาน ก็ สองสามชั่วโมงนะคะ รออยู่ในเมือง หวังว่าทุกอย่างจะโอเค รถวิ่งตามปกติ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ระหว่างยืนรอรถนะคะ ก็ถ่ายวิดีโอ คิดถึงบ้านเราเลยจ้า บ้านนี้ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ไม่มี เก่าๆนะคะ ค่าของแพง แพง แพงทุกอย่าง รัฐบาลไม่เคย <laughs> ปรึกษาประชาชน เรื่องของแพง แต่เวลาที่ประชาชน จะเอาค่าแรงขึ้น เขียนขอไป ไม่เคยได้ผล ก็จึงต้องเกิดการประท้วงอย่างนี้ก็อย่างนี้นะคะ มันเป็นปัญหาเก่า เก่าๆมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังเป็นนะคะ เขียนไปขอ เงินเดือนขึ้น ไม่เคยขึ้น นะคะ แต่ ประท้วงเล็กๆแล้วก็ยังไม่ขึ้น ก็จะต้องมีการปิดถนนหยุดรถ ฝ่าจะอนุมัติ ได้นะคะ แต่เวลาของแพงนี่ก็ ขึ้นกันตลุบตุบตับนะคะ ขึ้นได้ขึ้นดี อืม เนาะคะ ก็เป็นอย่างนี้กันมานาน แสนนาน